ว่า น้องโดนแสงไฟ น้องโดนแสงแดด น้องโดนบางคนไม่ควรอยู่ข้างนอกนาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นที่ร้านจะต้องมีการ rotate ของอยู่ตลอดเวลา
เลี้ยงเหมือนลูกเลยอ่ะพี่ตุ้มเนาะ
เราเหมือนสถานเลี้ยงลูกแมวลูกหมาอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนทำมาก่อน
น้ำหนักเนี่ยเขาจะต้องไปไกลกว่า
เห็น
แต่เป็นกระเป๋าที่ practical มาก เป็นกระเป๋าที่ใช้งานดีมากสำหรับพี่พี่บอกพี่เป็นคนไม่เชื่อใน
ครับ สวยมาก
quiet
ไม่ใช่เราเจอถูกคนแล้วเมื่อวานดูคลิป กับพี่โมเมเหมือนกันชอบชอบเหมือนดูของพี่ตุ้มที่สุดก็คือการแบบคลิปที่อยู่โยนยำของปลอมอ่ะแล้วเรียกพี่เทปมาป่วนในคลิป
ชอบ ทุกคนบอกว่าพี่เทนมาปวดหมดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน3โลกรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลีสนแต่ใดๆทางสิ้นค่ะมีพูดคุยกันหลังบ้านกับพี่ตุ้ม Brandlover เนี่ยมาเป็นเวลาแบบหลายเดือนละอะไรเงี้ยแล้วพอดีมีโอกาสได้กลับมาทำธุระอะไรเงี้ยก็เลยเอ้ยมาแถวสุขุมวิททองหล่อพอดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนเขียนทำนัดพี่ตุ้มไปว่าวันนี้อาจจะเข้าไปทำ store walk เข้าไปดูของหน่อยนะราคาของแบรนด์เนมในช็อปอะ หลังจากโควิดมาอย่างเงี้ยเขา up ราคาขึ้นไปน่าเกลียดมาก On the other hand ที่เป็นตลาดมือสองเงี้ยราคามันค่อนข้างตกลงซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีเลยนะสำหรับนักช็อปนักช้อนอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ได้ของที่มีคุณภาพขึ้นในราคาที่ มันต่ำลงแต่ว่าอาจจะ เป็นของ used ไงแต่ว่าส่วนตัวเอ็ดไม่มาอยู่แล้วนะพอดีเพื่อนเอ็ดที่เคยมาออกช่องเงี้ยอย่างคุณปออย่างเงี้ยก็เป็นแฟนเขาเรียกว่าอะไรนะของร้าน Brandlover เมื่อวานได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณชอนโพเอ็มก็เป็นแฟน Brandlover เหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากเลยที่แบบเอ็ดก็ดูคลิปของพี่ตุ้มนะก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปช็อปที่ Brandlover เลยเข้าผ่านมาแถวทองหล่อเงี้ยบ่อยก็วันนี้มีโอกาสถ่ายให้ดูนะคะ หน้าร้านจะเป็นประมาณนี้นะครับ น่ารักเลยดูมีน้องแมวอยู่ข้างหน้าด้วย
พี่ตุ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีดีใจที่ได้เจอกัน
ในที่สุดก็ได้เจอกันสักที
ในที่สุดใช่เราเป็นใน YouTube กันเป็นแฟนคลับกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ทักกันไปทักกันมา
ดีใจมากขอสัมผัสตัวคุณตุ้ม
ตัวจะนุ่มนิ่มนิดนึงนะคะ
นี่เหมือนกันเลยครับ
อยู่นานไหมคะรอบนี้
รอบนี้มาทำธุระพี่ตุ้ม3 วัน
ไม่เป็นไร 3 วัน
บิน 10 นาที
แค่มาหาพี่วันหนึ่งพี่ก็ดีใจแล้วค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับได้
เดี๋ยวเราเชิญข้างในกันดีกว่าเนาะห้องตุ๊กตาห้องของเล่น
อืม
เหมือนกับว่าเป็น display ธรรมดาแหละไม่ได้ขาย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ขายเหรอครับ
ไม่ได้ขายค่ะอันนี้เป็นของสะสม
อ๋อ อ๋อโอเค
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปใน Wonderland ของเรากัน
โอเคคล้ายๆบ้านน้องน้องน้องเพื่อน
เชิญ น้องพระเพื่อน
แต่งสไตล์เนี้ยครับ
ใกล้เคียงกันพวกสะสมของเล่นทุกคนจะชอบอยากโชว์ของเล่นแหละ
อ่า
ว้าว
อันนี้ตาฉันเป็นประกายมาก อุ้ยของเยอะมากเลยพี่ตุ้ม
จริงๆตอนที่ทำร้านเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะทำโชว์รูมใหญ่
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเราอยู่กัน
อืม
เป็นแบบว่าพื้นที่ประมาณ100 ตารางเมตรแล้วรวมออฟฟิศด้วย
ครับ
แล้วพออยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันไม่พอเพราะทีมเราขยาย
อืม ครับ
แล้วพอมาเอาตึกเนี้ยกลายเป็นว่า ตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นแค่ pick up drop off
ครับ
แต่ interior ถามว่า ไม่ทำสวยสักนิดนึงเลยเหรอ
มันเหมือนอารมณ์แบบ walk-in closet ของบ้านคนรวยที่เบเวอรี่ฮิลล์อ่ะ
พี่อยากได้อารมณ์ว่ามาแล้วสบายๆไม่เน้นขายจนเกินไปเหมือนมาเล่นตู้เสื้อผ้าบ้านเพื่อน
อืม ครับ บ้านเพื่อนและเข้ามาคือสิ่งแรกที่ได้รับก่อนเลยคือกลิ่นความ relax
ใช่
ให้เราแบบว่าเบลอๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ถึงกับขั้นเบอร์ขนาดนั้นก็จะเป็นห้องแรกเนี่ยเป็นห้องกระเป๋าห้องเครื่องประดับ
อืม
ค่ะก็จะมีอย่างที่เมื่อกี้เอ็ดดี้พูดเลยค่ะว่า
สายตาสายตาดิฉันอืม
พี่จะพยายาม display เหมือนกับเวลาคนเก็บของใช้งานจริงเขาจะได้รู้ว่าเขามีอะไร
อื ม อ่าโอเคเข้าใจ
ค่ะ มีแบบว่ามีแว่นตา มีอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มีเครื่องประดับ accessory มีของแต่ว่า
ของหายากเยอะมากพี่ตุ้ม
ของพี่เป็น second hand
อืม
ต่อให้คำว่าใหม่ก็มันก็คือ kept unused
มันก็คือติดอืม
เพราะพี่ไม่ได้ทำ pre-order
ครับอืม
พี่ไม่ได้ซื้อเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้คือเป็น consign หมดเลยใช่ไหมครับ
ทุกอย่างเป็นฝากขายหมดเลยค่ะ
อ่าโอเค
คอนเซปต์ของร้านพี่อยู่ธุรกิจนี้มาเนี่ยปีนี้ปีที่21พี่ทำตั้งแต่2004คอนเซปต์ของพี่ชัดเจนว่าคือการฝากขาย
อืม อ่า โอเคเข้าใจแล้ว
พอถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราซื้อเข้าอ่ะตลาดมันผันผวนมาก พอผันผวนมากเราต้องกด
สุด ครับอืม
และลูกค้าเราบางคนเขาไม่ชอบความรู้สึกกด
เขาไม่อยากเนาะอืม
เขาไม่ได้ร้อนอ่ะเขาแค่อยากขาย
ผ่านมาแล้วค่ะ ผมแล้วแบบกูไม่ขายละ
<laughs> แต่เราเข้าใจคนซื้อเพราะเขาความเสี่ยงเขาเยอะ
ครับ ครับอืม ใช่
ณวันนี้ตลาดราคาเท่านี้แต่2 อาทิตย์ข้างหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจเขาในจุดนั้นแต่ว่าเราก็เลยมองว่าเราเป็นฝากขายแหละเราไม่มีกำลังเงินเยอะขนาดนั้นด้วย
ครับ อืม อืม
อย่างเงี้ยเราเป็นปู่สมเฝ้าทรัพย์ดีกว่า
ครับอืม
เราเป็นคนกลางระหว่างคนซื้อและคนขาย
แต่เห็นการ organize ของเมื่อกี้แอบเห็นแบบโหเขียนละเอียดมากแล้วชอบตรงที่แบบมีติดราคาบอกเลยอะไรเงี้ยของอันเนี้ยสมมติราคาที่ตั้งไว้เงี้ยมีการแบบสามารถ negotiable ได้นิดนึงหรือเปล่าครับหรือว่า
ขึ้นอยู่กับเจ้าของค่ะโดยปกติเมื่อก่อนแล้วเนี่ยเราจะไม่ลดเลยเพราะว่าเจ้าของเซ็ตราคามาแต่ด้วยยุคนี้ตุ้มก็จะบอกลูกค้าตลอดเวลาว่าไม่ลดเขาก็ไม่ซื้อนะ
อ๋อ โอเค อืม ครับ
ว่าไม่ลดเขาก็ไม่ซื้อนะ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจอยู่ที่เจ้าของเราจะลบ
ก็จริง ครับ
step แรกให้ได้นิดนึงตามที่ตกลงกับเจ้าของ
อื ม ครับ
แต่ถ้าจะเอาเกินกว่านั้นต้องให้เจ้าของตัดสินใจแล้ว
อ่าโอเคเข้าใจ
เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนเราต้อง detail ทุกอย่างหมดของเข้ามาต้องถ่ายหมดว่า
อืม
คุณคนนี้มามีริบบิ้นนะ มีกล่องมีถุงกระดาษนะเขาเป็นสีนี้ชัดเจนชัดเจนนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เวลาส่งกลับเขาฟายังไงเขาต้องได้ตามของกลับอย่างนั้นพวกพี่เป็น
ก็ต้องอย่างนั้น
concept ว่าอย่างที่ว่าค่ะปู่โสมเฝ้าทรัพย์คำว่าเฝ้าเนี่ยมาแล้วกลับเจ้าของต้องโอเค
ครับ อืมครับ
คือจริง ๆ ตอนทำตานเราแรกอะไม่อยากได้ตู้กระจกเพราะกลัวร้อน แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาแล้วก็หนึ่งกลัวฝุ่น
อืม
สองกลัวว่ากระเป๋าต่อให้ใหม่แค่ไหนมีการจับ10คน10แรงมือ กระเป๋าก็ช้ำได้นะ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นหนูอยู่ในตู้ไปลูกแล้วก็
อ่าโอเคเข้าใจละเพราะอย่างพวกแอร์เมสอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ตุ้มเวลามันเปิดปิดก็อย่างเทล่ลี่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช แต่ก็ไม่ได้โชว์หมด
อื
ต้องบอกตามตรง
ม
เพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่เขาน้องบอบบาง น้องก็ต้องอยู่ข้างบน
อืม
พวกที่อยู่ข้างล่างก็จะต้องมีการ rotate เปลี่ยนกันขึ้นลง
อ๋อ
เพราะว่า
โอเคเข้าใจละ
น้องโดนแสงไฟ น้องโดนแสงแดด น้องโดนบางคนไม่ควรอยู่ข้างนอกนาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นที่ร้านจะต้องมีการ rotate ของอยู่ตลอดเวลา
เลี้ยงเหมือนลูกเลยอ่ะพี่ตุ้มเนาะ
เราเหมือนสถานเลี้ยงลูกแมวลูกหมาอย่างเงี้ยห้องที่สองจะเริ่มเข้าสู่ห้องเสื้อผ้าและรองเท้าแล้วค่ะ
เหมือนทำมาก่อน ค่ะ ครับ อันนี้จะมีเป็นยูนิเซ็กไหมครับหรือว่าจะส่วนมากเป็นของผู้หญิง
ณตอนนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าตุ้มจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายเริ่มมีบ้างแต่ว่ายังไม่มากเท่าที่อยากให้เป็น
อืม ครับ อืม เมื่อวานไปสัมภาษณ์คุณชอนโปเอมบอกฝากสวัสดีด้วย บอกว่าชอบมาซื้อเสื้อแจ็คเก็ตกับพี่ตุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยค่ะ ลูกค้าเราก็จะอยู่กันประมาณนี้ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้จะเริ่มพยายามอยากได้เสื้อผ้าผู้ชายมากขึ้นเพื่อที่ว่าอยากจะให้ทุกๆคน ได้มาถึงและได้ Shopping กัน
อืม
เสื้อหนาวถ้าใช้แล้วบางตัวเขาเหนียว เพราะตรงหัวซิปหรือตรงอะไรเขาจะเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็น
อืม
material ที่มันละลายได้หรือเหนียวได้อะ
อื ม
ก็ต้องมีการส่งกลับ
โอ้โอเค
เพราะไม่งั้นมันจะมาพังที่เรา
เอาเสื้อหนาวมาเก็บไว้ที่นี่หลายตัวเหมือนกันนะ
<laughs> ต้อง
ต้องดูด้วยใช่ไหมครับต้องคิด
ดูเขาบ้างนะต้องดูเขาบ้าง คือ
เพราะว่าที่ต่างประเทศไม่เป็นเพราะว่าอย่างที่บอกก่อนว่าที่ต่างประเทศ มันแห้งแล้วมันเย็นเออแต่ที่นี่คือแบบ
เขาร้อนแห้ง ใช่ หน้าร้อนของเขาก็ไม่ได้เท่ากับเรา
ความชื้น
หน้าร้อนของเขาไฟใต้ดินยังโอเค
ใช่
ที่นี่ไม่โอเค
อุ้ยตาย ฟังกัสน้องฟังมาหาเลย
<laughs> ต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึง
ครับอืม
ลักษณะนั้นมากกว่า
ครับเข้าใจ
ห้องสุดท้าย
ลูก ลากีเธอมันหายากมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยนะ
ชอบเหมือนกันเลย ใช่ เป็น Swift แล้วก็เหมือนกับความหนักของเขาอะพอเขาเพิ่มซิปขึ้นอีก 3ตัว
อื ม
เขาเพิ่มหนัง pocket หน้า2 pocket หลัง 2เพราะฉะนั้นน้ำหนักเนี่ยเขาจะต้องไปไกลกว่า
ครับ
แต่เป็นกระเป๋าที่ practical มาก เป็นกระเป๋าที่ใช้งานดีมาก
ครับ
สวยมาก
ดูไปนี้ถามสนนราคาด้วยครับจำได้ไหม
ประมาณ600,000 กว่า
เฮ้ยลากีดราคาดีนะเพราะว่าราคาบูติกถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณตอนนี้แหละแต่ว่าแต่ความได้ยากและความหายากในช็อปยากกว่าเยอะ
อ่าใช่ใช่ <laughs> คอยที่ไหน
quiet ยังไงให้ดังที่สุด
อ่าประมาณนั้น
สำหรับพี่พี่บอกพี่เป็นคนไม่เชื่อใน quiet
ไม่ใช่ มาเจอถูกคนแล้วเมื่อวานดูคลิป กับพี่โมเมเหมือนกันชอบชอบเหมือนกัน
คำว่า quiet คือสำหรับคนอื่นเขามองว่าแค่ไม่มีโลโก้ แต่ quiet ที่ดังที่สุดที่พี่เจอมาคือ Van Cleef
อืม
ใส่ยังไงให้ดู quiet quiet รู้กันทั้งประเทศ
Hermès Kelly
<laughs> อเมสเคลลี่
Birkin ไม่มีโลโก้เลยจ้ะ Quiet หรือเปล่าคะฉันว่าโคตรตะโกนเลยค่ะ
ใช่ quiet ยังไง รองเท้า Loro Piana quiet ยังไง
พี่ว่า Quiet มา เคยทำ
พี่
คลิปวิจารณ์การแต่งตัวของท่าน จะมีโลโลเปน่าไม่
มันไม่ quiet แล้ว
ค่อย ไม่ค่อยเนาะเหมือนกัน
quiet ยังไงให้ดังที่สุดพี่บอกแล้ว มาโก้อาจจะไม่ถึงประมาณนั้น
ปัง
แต่ว่ามาโก้เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้จริง ใช้งานได้ง่าย
อืม
อารมณ์สำหรับเบื่อ Birkin Kelly แล้วก็เขาจะดูเป็นเรียบแต่หรู
ครับหนักไหมพี่ถ้าเทียบกับเทียบ Birkin ไม่หนักเลยเหรออืม
ไม่หนัก ถ้าเทียบกับ Birkin 35 หนักเบากว่า
เอาเปล่าๆโอเค
Birkin มีอะไหล่
อื
Birkin จะมีอะไหล่เยอะกว่า
ม
เพราะฉะนั้นเขาจะหนักกว่า
ไม่น่าเขาฮิตกันแบบเนาะ airport look อะไรเงี้ยพวก influ แบบฮิตกัน
ใช่ ไม่แต่ว่าด้วยไซส์ใหญ่ตอนนี้แบรนด์อื่นมันไม่มีอะไรน่าสนใจมะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะ
ก็จริงพี่ว่าไซส์ใหญ่กลับมามา
กับ
เนาะเพราะว่า Sick and Tired เพิ่งได้มาใหม่เออใช้เลยค่ะ
ใส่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 อะไรได้บ้าง
ใช้ ขนมจีบซาลาเปาอยู่ข้างในสองอันกลัวหิวอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าไซส์ใหญ่กลับมาแต่ว่าอาจจะเป็นใหญ่แนวที่ว่าไม่ใช่ oversize ใหญ่ในแนวที่ว่า
ครับ อื ม
เหมาะสมกับไซส์ตัวรูปร่างตัวประมาณนี้มากกว่า
Birkin 30อะไรอย่างเงี้ยเนาะ 35ก็ยังจริงๆก็ยังได้
ประมาณนั้น 35ก็ยังเอาอยู่
อืม
40ก็ได้แต่ก็จะหนัก หนูได้35หนูก็ได้
40 หนู40พี่มี
เฮ้ย35ก็ได้นะ
พลาดเนี่ยคือใบแรกอะคือไม่เคยจับมาก่อนอันนี้บอก FC ให้เป็นแบบ <laughs> วิทยาทานว่าคือมั่นหน้ามากเดินเข้าไปแล้วแบบเหมือนเคยเห็นมาร์คจาคอบถือ แล้วแบบเราก็แบบ40เท่านั้นสีดำเลยเดินเข้าไปแล้วครั้งแรกเลยนะไม่ได้ทำยอดอะไรเลยพี่ตุ้ม2015มั้งตอนนั้นนะ แล้วเขา offer เลยแล้วก็บอกอ้าว offer เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยว่าใจยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแล้วคือพอเขาเอามา
ก็ฉันก็เอามาก่อนแล้วกัน
เออมันสวยนะแต่มันแบบทำไมหนักจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ไป
น่า
เนี่ยมีมา10 ปีใช้ไปไม่ถึง6 ครั้ง7 ครั้งนะพี่ตุ้ม
พาไปเที่ยวหา35 แทน
หนักมากเนาะ
หา 35
เราต้องเอามาเที่ยวพี่ตุ้มจะมีคนซื้อไหมอะ
มี
เนาะผู้ชายใช่ไหม
ผู้หญิงก็ใช้ 40
40เนี่ยนะ
ผู้หญิงก็ใช้ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆแขนเล็กๆนะเอาขึ้นไหล่ได้ด้วย
อืม ครับ
40 เท่แต่หนัก
อืม
แล้วถ้าใส่ของไม่หมดไม่เยอะก็จะยิ่งหนัก
ไม่ใส่ของก็หนักแล้ว
ใช่ ข้างหลังก็จะมีพวกเสื้อผ้าผู้ชายมีอะไรอย่างนี้
ด้วย
เสื้อผ้ามันดูยากขึ้นเยอะนะ พูดกันตรงๆ เพราะว่าของปลอมมันเยอะมากเลย
ไม่แล้วมันเหมือนว่ะพี่อยากรู้ว่าเจอพี่
มันยังมีสิ่งที่ไม่เหมือน
สิ่งที่เอ็ดชอบดูของพี่ตุ้มที่สุดก็คือการแบบคลิปที่อยู่โยนยำของปลอมอ่ะแล้วเรียกพี่เท็ดมาป่วน <laughs> ชอบ
<laughs> ทุกคนบอกว่าพี่เทนมาปวดหมดเลยอ่ะนั่น
ชอบแต่ที่น่ารักนะเอ็ดชอบ
คือ nature ของนาง อันนี้ห้องสุดท้ายของเรา
ชอบตั้งแต่ไปป่วนใน Shoppingvlog ละ
<laughs> นางเป็นคนอย่างนั้น ด้วยความที่เราเป็นฝากขาย
ครับ
เรามีคนที่เขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาขาย
อืม
เราก็จะเข้าห้องนี้เราก็ปิดประตู
อ่า
ไม่ต้องให้คนอื่นเห็นว่า
อืม
เขามาทำอะไร
อืมครับ
หรือบางที พี่มองว่าความเป็นส่วนตัวของลูกค้าสำคัญ บางคนเขาไม่ได้อยากให้โลกรู้ว่าฉันใช้มือสอง ไม่ได้อยากให้โลกรู้ว่าฉันขายเพราะฉะนั้นห้องเนี้ย
อืม ครับ
ถ้าแบบเวลานัดล่วงหน้าแล้วของหลายชิ้นก็จะเข้าห้องนี้เลยแล้วก็ปิดประตู
อืม ครับ อ่าแล้วก็ดีลกัน
ใช่เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นถ้าฝั่งเราอ่ะ
อืม
มันเป็น confidential ทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับอืม
เราไม่มีสิทธิ์เปิดเผย เราเคยโดนแบบว่า มีคนโทรมาถามว่าเพื่อนเรามาฝากอ่ะ ฝากเท่าไหร่ แล้วเราก็งง
ฮะ
ว่าทำไมไม่ถามเพื่อนวะ
ได้
ทำไมโทรมาถามเรา สุดท้ายเราก็บอกว่า อันนี้ต้องไปถามเจ้าของนะคะถามไม่ได้
ครับ
แล้วเราก็ไลน์ไปบอกลูกค้าที่มาฝากว่ามีมาถามนะคะให้บอกอะไรยังไงไหม
อืม อืมครับ
ลูกค้าบอกว่าเขาไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่ต้องบอกอะไรเลยนะพี่
ครับอ๋อ
อารมณ์คงจะเป็นประมาณลูกค้าจะขายกระเป๋าใบหนึ่ง
อืม
แล้วคงจะบอกเพื่อนด้วยว่าฉันจะขายนะ
ขายนะถ้าจะเอาอะไรมา
เออแล้วตัวเพื่อนเนี่ยคงอยากรู้ว่าขายเขาแพงกว่าหรือเปล่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันผักชี
ของเราไง
คือเป็นวันที่โรยหน้าไว้รอ <laughs> จริง
อ๋อโรยแล้วสวยๆแล้ว appointment นะฮะ
<laughs> จริง ๆ การ appointment มาดีที่สุดเพราะว่าบางคนอยากบอกว่าอยากจะลองเสื้อไซส์ 40 ค่ะ
เนาะ อยากดูอะไร อื
จะได้รวมลงมาให้
ม
ถ้าไม่อย่างนั้นตอนนี้พี่จะส่วนใหญ่พี่จะให้คลุมพลาสติกหมดแล้ว
อื
เพราะถ้าแค่บางทีเขาโดนการเกี่ยวกันเนี่ย
ม
พังได้
จริงนาฬิกาแล้วก็โบ่รชอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช เสื้อเหมือนกับ story เดียวกันกับกระเป๋า จับ10ครั้งก็เป็นรอยมือ10ครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งพี่จะไม่ได้โชว์ข้างล่างทั้งหมด
ครับ
แล้วก็บางส่วนจะต้องคลุมเสื้อคลุมพลาสติกไว้บางคนก็ใส่ถ่ายรูปละ
อื ม
แล้วก็เปลี่ยน
แล้วคนไทยใช้เหมือนไม่ใช่ใช้อ่ะพี่เอสสังเกตนะจากการประสบการณ์ที่ไปทำแบบ store vlog ในยุโรปนี่คือแย่สุดคือ condition แบบใช้เหมือนแบบคือซื้อมาใช้จริงๆอะไรเงี้ย
ซื้องานใช้จริง
ใช่แต่ว่าอย่างที่ล่าสุดไปไต้หวันมาก็ เยินเยินเยินมาก
ยนต์หนอพี่ยังไม่เคยไปดูเลยอยากไปมากเลยอ่ะ
สุดๆอะพี่แต่ราคาจะสูงกว่าที่นี่นะแต่ว่ามันดีตรงที่เราไม่ต้องมานั่ง
โอ้จริงเหรอ
convert เงินมันจะเป็นราคาแบบ
ค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ใกล้ใกล้เคียงอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องตาดีได้ตาลายเสียเหมือนเดิม
จริงตอนนี้reseller ต่างชาติบอกว่าไทยแลนด์ถูกสุด
number one ด้วยมาเพราะแต่ก่อนเดี๋ยวน่าจะญี่ปุ่นกับไทย
ญี่ปุ่นแพง
แพงเหรอครับ
ญี่ปุ่นแพงแซงทุกคนตลอดเวลาแต่ว่าตอนนี้ไทยถูก
อืม อืม
เพราะว่าฝั่งทางมาเลสิงคโปร์ฮ่องกงก็ซื้อ
มาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าเมืองไทยตลาดเราค่อนข้างใหญ่นะคะชั้นสองของเราจะเป็นแอดมิน
อืม
customer service เป็น stock เขาจะสามารถบอกได้ว่าหารองเท้าไซส์
ครับ
39 มีแบบไหนบ้างคะ เขาจะสามารถดึงมาให้
อืมอืม
แล้วตอนนี้เขากำลังอัปเดตเว็บกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะ
อ่า
มีอะไรอื่นๆให้มากกว่า ถ้าอยากเข้ามาแจ้งแอดมินไว้ว่าจะมาดูอะไร
ครับ
มาดูกระเป๋าประมาณนี้ค่ะ
อืม
งบประมาณนี้ค่ะ เสื้อผ้าไซส์ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้สำคัญเนาะบอกงบบอกแบบบอกความต้องการเลยจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งแบบไอ้นี่ดูแบบ
บอกงบเลย แล้วมาขยับเอาทีหลังได้
อ่าใช่ใช่
พองบประมาณนี้ได้ประมาณนี้ ถ้ายังไม่ happy เราก็ต้องมาขยับกันใหม่ ว่าอ่ะถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ
อืม
ได้ไหม
ครับอืม
หรือบางคนอาจจะตอนนี้พี่ยังไม่มี พี่ก็จะบอกว่าแจ้งไว้นิดนึง แต่ว่ารบกวนว่าช่วยติดตาม เพราะว่า
อืม
บางทีทางเราลืม บางทีหนึ่งชิ้นอยากได้10 คน
ของมันเยอะเนาะโอ้ต่อคิวต่อคิว อะไรนะที่บอกอะไรครัวซองของพี่โมเม มาปรับหน้า
story อย่างเงี้ยเยอะ
อืม
ทุกคนก็จะอยากได้เหมือนกันคืออยากได้แคลรี่25สีดำค่ะ สีโกค่ะ สีอีทูบค่ะอยากได้ราคาไม่เกินนี้นี้นี้ค่ะ
เติมเท่านั้น
พี่แบบ เย็บไม่ได้นะ
เย็บไม่ได้
เย็บได้กูเย็บให้ <laughs>
ถ้าหยิบได้จะนั่งเล็บอยู่หลังร้านแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็ พอมาทำไมไม่โทรบอก
อืม
ช่วยอีก ก็เลยบอกว่า ติดตามเนาะ
เออ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงขออนุญาตเดินเดินดูนิดนึงนะครับพี่ตุ้ม
ตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวด้วยเนาะ
ได้ได้ได้เออเดี๋ยวจะมีไปออกช่องพี่ตุ้มด้วยเดี๋ยวจะทำขอเดินส่องของก่อนเลยนะเมื่อกี้เห็นอยู่หลายชิ้นเลยแล้วเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์เราคุยกันเรื่องหลายเรื่องเลยเนาะวันนี้
ได้ ใช่
Moments later.
ไม่ได้ทำ OOTD นานนะครับวันนี้ก็ใส่เป็นเสื้อ ยีนนะครับเป็นเชิ้ตของกุชชี่นะครับสร้อยของแบรนด์ ปาจารีเห็นไหมเป็นรูป initial ของเรากระเป๋าเพิ่งได้มาเลยมันเข้ากับชุดมากนะครับก็คือ Ateiliermetandi เป็นแบรนด์ของน้องสาวเพิ่งเปิดตัวรุ่นแรกนะครับชื่อรุ่นมิกิแล้วก็นาฬิกาเพิ่งได้มาเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองนะครับครบรอบ40 Audemars Piguet กางเกงยีนนะครับเป็นทรงแบบโบกี้แล้วก็รองเท้าลอฟเฟอร์ของ Hermes ประมาณนี้ลุคของเอ็ดวันนี้นะครับนี่ กระเป๋าน่ารักเนาะเพิ่งได้มาใหม่น่ารักมากเลยดูดิ ชอบความโล่งโปร่งสบายของร้านนะแกมันเหมือนอารมณ์แบบมา walk in closet บ้านเพื่อนเนาะมันดูสบายๆแล้วก็แบบเดินได้ดูได้สบายๆเลย วิใบนี้แต่ก่อนเคยมีอ่ะ นี่ขายไปแล้ว ราคาช็อปตอนนี้แรงมากเลยนะ multicolor วิใบนี้ก็น่ารักช่วงหนึ่งมันฮิตมากเลยนะน้องเงือกอันเนี้ย255ใช่ปะ อุ้ยอีน้องเขียวอันนี้คือตอแหลมากเลยเธอ น่ารักเนาะ cute มากเลยอ่ะพี่เขาจัดสวยมากเลยอ่ะ เหมือนบ้านแบบสไตล์ยุโรปอะไรเงี้ย มีแบบของน่ารักน่ารักเยอะเลยนะ ของหายาก Monogram multicolor เนี่ยพวก Balenciaga นี่รองเท้าอุ้ยเขาจัดแบบดีมากเลย organize แบบเนี่ยดูดิจิวเวลรี่พวก brooch พวกอะไรพวกนี้ด้วย พวกเนี้ยดีนะ พี่เขาแบบติดราคาไว้เลยอ่ะเธอไม่ต้องมานั่งถามเนาะคือแบบโอเคเลยบางทีแบบเข้าใจนะ คนเราแบบว่าเนาะเวลาเข้ามาตามร้านแบรนด์เนมอะไรเงี้ยเวลาแบบบางทีก็ไม่กล้าแบบเนาะมันก็ต้อง concern เรื่องราคาเรื่องอะไรเงี้ยเนี่ยเขาติดราคาไว้หมดเลยเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยถ้าอันไหนแบบตรง budget ได้ก็แบบขอดูเลยอันนี้น่ารักอะ ซีซีเนี่ย เนาะ นี่โกยงโกยาชนงชาแนล อันนี้สวยอะสีเขียวนี้เป็นสีเขียวที่ถูกต้องที่สุด วิอันนี้สวยอะ ราคาเขาดีนะเธอ เพราะว่าเอ็ดเคยได้จากตลาดที่ยุโรปอย่างเงี้ย ราคามันจะแบบ แรงและ condition มันแบบออกเหมือนจะไม่โอเค อันนี้เหมือน condition มันจะแบบ โอเคเลย อุ้ยมีอันนี้ขายด้วย อันนี้ราคาต่ำกว่า shop แล้วป่ะนี่ <laughs> ตอนออกมาแรกๆอะราคา second hand market อะสูงมากตอนเนี้ยไอ้ Click Hacksaw Black เนี่ย แล้วก็หายากด้วยเนี่ย อันนี้พี่เขาก็มีขายนะ รู้สึกว่าราคาจะต่ำกว่าหน้าบินด้วยนะ มีพวกH Pop อะไรเงี้ย ซึ่งพวกนี้หายากนะ บางทีไปในร้านเนี้ยทั้งร้านมีแค่เส้นเดียว อันนี้พี่เขามีแบบ3เส้น แต่ราคาก็ต่างกันไปตามสีเนาะ
จะมีแค่สองเก๊บนข้างล่างเป็นพวกกล่องเปล่าละอันนี้เหมือนกันเป็นสองเก๊บน
ครับ ตายหาที่ร้าน <laughs> ที่ร้านยังมีไม่เยอะเท่านี้เลย <laughs> มีทุกตัวทุกไซส์
เนี่ยก็จะมีพวกเข็มขัดเนี่ยเหมือนกัน
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะ
ตุ้มไม่นึกว่าร้านมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ว่าใหญ่โตมโหฬารของเยอะมากเลยอ่ะ
ไม
ประมาณนี้เผื่อ
่ร้านเราเป็นร้านอินดี้
อินนี่
ก็ประมาณนี้
ชอบซ่อนของใช่ไหมครับเหมือนร้าน Hermès เห็นราคากระเป๋า Chanel ป่ะถ่ายให้ดูใกล้ๆถ้าราคา shop คือ เท่าไหร่แล้ววะตอนนี้คลาสสิก400,000แล้ววะ <laughs> ดูราคา resale มาซื้ออันนี้เหอะเนี่ยราคา ใครชอบ Goyard อุ้ยใบนี้น่ารักจังเลยอะสีน้ำเงินใบเนี้ยเป็นคลัช ดูดีเลย อุ้ยอันนี้สวยอะสีเขียวเป็น Goyard สีเขียวที่สวยมากเลยนะรู้สึกว่ามันเป็น limited edition ด้วยไม่ทำแล้ว มีไส้งอนก็มีรุ่นที่เอ็ดมีนะครับแต่คนละสี ตอนนั้นนะเกือบจะสั่งสีนี้แล้วโชคดีไปเชื่อแม่อุไปปรึกษาแม่อุก็เลยสั่งสีเขียวมาถ้าได้สีนี้มาคิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามัน match กับเสื้อผ้ายากเนี่ยสีเขียวโทนเนี่ย match กับเสื้อผ้าง่ายอันนี้ก็สวยน้ำเงินนะสวย นี่มี Hermes ด้วยนะครับ Toolbox รุ่นที่มันแปลกๆอะเธอ ลองมาหาดูเพราะว่าใน second hand market อะราคามันจะดีมากอย่างพวก Toolbox พวกรุ่นพวกเนี้ยในเนี่ยรุ่นมาดออะไรเงี้ยในร้านอะราคามันจะสูงมาก ราคามันจะสูงเหมือน Birkin Kelly เลย แต่ว่าราคาที่เป็นแบบ second hand market price อะราคามันจะดีมาก เนี่ยมีPicotin ที่เป็นOstrich มี Rulif มีไม่แน่ใจว่าดูโอหรือว่าธรรมดา ถ้าธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ16,000ละ อันนี้ราคาดีมากนะ ถ้า unused เนี่ยราคาดีเลย สายแว่นตาบ้างนะครับนี่ ก็มีให้เลือกพอสมควรเลยอย่างที่พี่ตุ้มแจ้งไปเมื่อกี้นะครับว่า ของเนี่ยเนื่องจาก space เขาจำกัดเนาะใครอยากมองหาอะไรพิเศษก็ลอง ทักไลน์มาคุยดูอะไรเงี้ย เผื่อจะมีหลังบ้านนะ นี่ก็มีหลายทรงหลายแบรนด์อยู่อะไรไหมดูราคาสิ ราคาดีมากดินดี้ ใบนั้นถ้าในช็อปนี่หลายแสนอยู่นะ อันนี้90,000กว่า ใบนี้คือสวยแบบดีงามมากเลยอะเธอ ฉันอยากได้ ใส่28ดูราคาดิ น่ารักมากเลยอ่ะ แย่แล้ว เพิ่งไปถอยนาฬิกามา แล้วก่อนนะ ถ้ายังอยู่แล้วแม่จะมารับลูกนะคะ รอแม่ก่อน มาดูห้องข้างในสุดนะครับ นี่ก็มี กระเป๋าเยอะมากมีส่วนมากก็เนี่ย LV นะครับ ใครอยากได้แบบว่า คลาสสิกเอ็ดว่ารู้สึกว่า LV เนี่ย เวลาไซส์ไปอ่ะมันจะมีความเท่นะ มันสวย รุ่นเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่ตอนเขาออกมาที่มันเป็นรุ่นใหม่อ่ะ เอ็ดเคยตามหารุ่นนี้ด้วยแหละ แต่ว่า condition ที่เยอรมันคือบ่ได้เลยอ่ะ หุยแกราคานี้ดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลุยส์วิตตอง ราคาช็อปอ่ะ กระเป๋าใบหนึ่งอ่ะเกือบแสนแล้วอ่ะ กระเป๋าที่เป็น monogram canvas นะอะไรเนี้ยใบใหญ่ด้วยดูดิ20,000กว่าเธอ สมัยฉันอยู่มหาลัยเขาฮิตกันมากเลย ฉันไม่มีปัญญาซื้อสมัยนั้นเนาะ โลเอวงโลเอเว แบรนด์ไทยก็มีแบรนด์พี่บอยนะครับ แบรนด์ไทย โอเอนซ่า อุ้ย เห็นราคาแล้วแทบช็อก อุ้ย ฉันมีใบนี้ ไม่ได้ใช้นานมาก ยังเก็บอยู่เลยที่บ้าน เน่าไปแล้วเนี่ย จะบอกว่าราคาช็อปแรงมากนะ6-7 หมื่นนะโหโอนซ่าสมัยนั้นที่ซื้อมา ดูราคาขาย ตาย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  ของแบรนด์เงี้ย คุณภาพเขาดีอยู่แล้วไง ใครที่ไม่ติดว่า เอ้ย ต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เอ็ดว่าราคาตอนเนี้ยมันน่าซื้อมากเลยแหละโหดูดิ ไอกระเป๋าเดินทางใบเนี้ย ดูราคาดิ price range ที่แบบมันค่อนข้างจับต้องได้นะเนี่ย มาโก แต่อย่างที่บอกว่าส่วนตัวไม่ได้เป็น big fan แบบ Quiet Have an eye on this one เดี๋ยว ถ้าขออนุญาตกลับไปปั๊มเงินก่อน ถ้ากลับมาแล้ว น้องยังรอพี่อยู่แล้วพี่จะมาจัด เนี่ยนะครับ tote bag อะไรเงี้ยเขาก็มีเนาะอุ๊ย อีลิมิว่าใบนี้ <laughs> พอมีโลโก้รีออขึ้นมาปุ๊บ ราคาขึ้นมา3เท่าเลย
เนี่ยผู้ชายก็เยอะอยู่นะ ความตะโกนเนี่ยเห็นไหม เวทมอง บาลงบาลองอะไรเงี้ยเออ มันต้องมาเลือกอะเธอมันมีเวลาแต่ร้านเขาวายดีมากเลยเมซองเคซูเน่ยังมีนะ นี่ซิลีนก็มี
ภาพยังใหม่อยู่เลยเธอ วิเสื้อ Hermès วันนั้นไปเจอที่งานเซลล์ด้วยตัวหูเสื้อทวีตตัวนี้สวยมาก เนี่ยเห็นปะถ้าซื้อในช็อปราคามันแรงมากเลยอะแบบ3-4 แสนอะไรเงี้ย ก็ลองมาดูนะ แบบถ้าไม่ซีเรียสเนาะฉันจะไป behind the scene ช่องพี่ตุ้มนะฮะ ดู นั่งเห็นใบนี้อยู่ที่ Bond Street อยู่เลย มันมาตรงนี้แล้วทำไมมันมาเร็วจังคะ
บางคนเขาสั่งหลาย ๆ ช็อปพร้อมกันหลาย ๆคนพร้อมกันกลัวไม่ได้
อ๋อแล้วมันมา อยากตามรอย Eddy Voyage365 นะครับ แอดไลน์ Official ของ Brandloverbangkok ไปตามรอย Eddy Voyage365 ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ